สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับ Orn Tour Channel นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี 2021 นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลา1 ปีแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวครีมนะคะ ครีม yanhee acne cream นะคะ ซึ่งเป็นครีมแต้มสิวของยันฮีนะคะ เราคิดว่ามันใช้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราใช้เป็นซองที่ 3 แล้ว แต่ว่าเรามีปัญหาหนึ่งค่ะที่มันขึ้นมาข้างจมูกคือมันเป็นสิวที่ไม่มีหัว ซึ่งมันรักษายากมากๆเลยนะคะ ตอนแรกนะคะมันเป็นอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันหาย มันเลื่อนมาเป็นตรงนี้อีกรอบหนึ่ง มันเป็นปัญหากับเรามากค่ะ เราก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าครีมซองเนี้ยสามารถรักษาให้หายภายในกี่วันนะคะ เราก็จะทำการบันทึก เช้าเย็นเช้าเย็นของทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราจะใช้เวลากี่วัน อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดหน้าเราก่อนนะคะ เราเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยรู้จักวิธีบำรุงหน้าสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะแบบว่าเวลาทาครีมเนี้ย มันจะมีเทคนิคการทาใช่ไหมคะว่าต้องทาไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จะแบบทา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 ไปตามที่เราคิดว่าโอเคมันโอเคอะค่ะ ใช่ เราเช็ดหน้ากันก่อนนะคะ ครีมเนี้ยเราคิดว่ามันดีนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราใช้อ่ะ มันโอเคเลยนะคะ แบบ สิวมันก็ค่อนข้างที่จะยุบเร็วอยู่นะ หากเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่มีวิธีการดูแลหน้า หรือการบำรุงหน้าวิธีการทาครีมหรือการเช็ดหน้าที่แบบ ไม่ต้องขั้นตอนเริ่มจากตรงนั้นตรงนี้ก่อนนะคะ แบบง่ายๆเงี้ยสามารถแนะนำเข้ามาได้กันที่คอมเมนต์นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเราก็เป็นคนที่ชอบเลื่อนใน IG เนาะมันจะเป็นเพจพวก เกี่ยวกับการบำรุงดูแลตัวเองเงี้ย เราก็ไปดูเยอะอยู่นะคะ แต่ว่า เรารู้สึกว่ามันต้องปัดไปนู่นปัดไปนี่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วมันก็ทำให้แบบ เอ้ยเราต้องปัดทางไหนก่อนวะเรา พอมาวันใหม่เงี้ยเราก็จะลืมวิธีการนะคะ แล้วก็ ปัดปัดปัดไปเหอะช่างมันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็โอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะคะ อันเนี้ยเราเป็นตั้งแต่ เราเป็นตั้งแต่หลังปีใหม่ เอ้ย เราเป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคะ ตรงจุดเนี้ย เราเป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่สักประมาณ2วัน จนวันนี้วันที่ 26 แล้วนะคะ ก็มีตัวใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้ แต่เราก็จะมาดูนะคะว่ามันจะหายภายใน เวลาระยะเวลากี่วัน นะคะ นี่นะคะ แล้วจริงๆเรามีครีมอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เป็น เจลวิตามินซีนะคะ ของนามินะคะ นี่ก็ใช้ดี เราคิดว่าใช้ดีนะคะ เพราะว่าหน้าเรารู้สึกว่ารอยสิวหรือรอยอะไรมัน จางลงนะคะ แล้วมันก็ดูแบบตื้นขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเป็นรอยหลุมสิวเยอะมาก แต่เราก็จะมาดู2ตัวนี้นะคะว่า หลังจากที่สิวเราหายแล้วหน้าเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ เราไม่รู้ว่าต้องลงตัวไหนก่อนนะคะเราใช้ยืมผ้าหน่อย แต่ บางทีเราก็จะสลับตัวนี้ลงก่อน บางทีก็จะสลับตัวนี้ลงก่อน ซึ่งเราไม่รู้ว่าต้องลงตัวไหนก่อน งั้นวันนี้เราก็จะ ลงตัวนี้ก่อนกันเลยกันนะคะ ต้องทาคอด้วยนะคะ ลูบไหลลงมานะคะ ลูบไหลลงมา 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 เดี๋ยวรอมันแห้งก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ เป็นพัดลม พกนะคะ พัดลมพกพา แล้วเราก็ จะว่ายังไงล่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบแบบ เอามือไปจับหน้าตัวเองบ่อยนะคะ แบบ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ามืออ่ะมันจับนู่นจับนี่ในแต่ละวันนะคะ มันก็เลย ค่อนข้างที่จะ มีเชื้อโรคหรืออะไรอยู่ ประมาณนึงนะ เราก็จะโบกลงไปเลยนะคะ <coughs> เราก็จะโบกครีมลงไปเท่าที่เราต้องการเลยนะคะ เพราะว่า จริงๆอันเนี้ยเขาบอกว่าวิธีใช้นะคะ ทาบางๆบริเวณใบหน้าโดยเฉพาะบริเวณที่มีสิวนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ
เราจะโบกลงไปอย่างนี้เลย ตรงไหนที่เริ่มมีสิวขึ้นก็ทาไปเลยนะคะ
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำการ บันทึกทุกๆครั้งที่เราทาครีมนะคะ ว่าเราใช้เวลากี่วันถึงจะหาย สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับวันที่ 6 แล้วนะคะ ซึ่ง 5 วันที่ผ่านมานะคะ เราก็ทาเช้าเย็นมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ คิดว่าผลลัพธ์ที่ได้นะคะ มันแบบว่ามันก็ออกมา ค่อนข้างที่น่าพอใจนะคะ เนื่องจากสิวเป็นสิวที่ไม่มีหัวนะคะ แล้วก็ เราไม่ได้ทาเฉยๆนะคะ เวลาที่มันรู้สึกว่า มันเปล่งมากๆ มันเราไม่รู้ว่าจะพูดเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามัน สุกตัวนะคะมากๆจนมันเห็นเป็น ประมาณว่าเป็นหนองหรือว่าเป็นอะไรที่มันอักเสบอยู่ข้างในนะคะ ความหัวสิวที่มันจะเริ่มออกมาค่ะ เราก็หาอะไรมาสะกิดมันออกช่วยมันนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เอาออกเลย มันก็อาจจะยังไม่หายเร็วเท่านี้นะคะ แต่มันก็ยังเป็นรอยอยู่ แล้วก็ยังแบบว่า นี่อยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ส่วนครีมวิตามินซีนะคะ เราคิดว่ามันก็ เห็นผล ดีเหมือนกันนะคะ เนื่องจาก แต่ก่อนนะคะ เราเป็นสิวเยอะมากตรงแก้มนะคะ เราเวลา รักษาแล้วมันก็เหลือรอยนะคะ ซึ่งรอยมันดูจางลงไปนะคะ แล้วก็หลุมมันดูตื้นขึ้น แต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะนอนดึกด้วยนะคะ แล้วก็ นั่งจ้องหน้าคอมนานๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเรียนออนไลน์นะคะ บางวันเรามีคลาสตั้งแต่ 8 โมงยัน 5 โมงเย็น ก็เลยอาจจะนั่งจ้องหน้าคอมทั้งวันนะคะ รวมทั้งกลางคืนด้วยเล่นโทรศัพท์นอนดึกอะไรเงี้ย บางวันก็มีงานที่ต้องทำนะคะ จึง เราเลยคิดว่ามัน อาจจะส่งผลกระทบให้สิวมันขึ้นมา ได้ด้วยนะคะ แบบในหน้าผากอะไรพวกนี้ สำหรับ การให้คะแนนนะคะเราคิดว่า ยัน
Hello,
ฮี acne cream นะคะ
it's me.
ยันฮี acne cream นะคะเราให้9เต็ม10นะคะ ส่วนวิตามินซีนะคะตัวนี้นะคะเราให้10เต็ม10นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราก็จะไปรักษาต่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบนะคะชอบมีคำแนะนำหรือว่าคำติชมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่นะคะ วันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ